ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับวันนี้จะพาเพื่อนนะครับไปขับรถยนต์เที่ยวกันนะฮะกับรถยนต์ Nissan Terra ใหม่นะครับมาขับในเส้นทางที่ท้าทายมากๆขึ้นเขามุดถ้ำมันได้เค้นสมรรถนะของรถออกมานะครับ Nissan Terra ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่นะครับเป็นทวินเทอร์โบเป็นแบบเทอร์โบแปรผันด้วย ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด สเปคนี่จัดเต็มจริงๆนะครับวันนี้ได้ลองในเส้นทางท้าทายก็น่าจะได้ ดูหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะระบบกันสะเทือนนะฮะแล้วก็พละกำลังของเครื่องยนต์นะครับวันนี้นิสสันนะครับพาลูกค้า Nissan Terra มาด้วยนะครับก็มีสโลแกนในการเดินทางก็คือลุยให้สุดสนุกทั้งครอบครัวนะครับน่าสนใจครับวันนี้สนุกแน่นอนไปกันครับ
ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง DriveAutoBlog ด้วยนะครับจะเห็นสัญลักษณ์นะฮะให้กดติดตามกดเปลี่ยนจากสีแดงให้เป็นสีเทานี่คือกดติดตามแล้วนะครับแล้วก็ย้ายไปกดตำแหน่งที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับกดให้มีสัญลักษณ์สั่นหยักๆอยู่ด้านข้างนะครับนี่คือการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารในเรื่องของอาการเปิดตัวรถใหม่แล้วก็รีวิวรถยนต์ที่ท่านชื่นชอบด้วยครับ
ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับวันนี้จะพาเพื่อนนะครับไปขับรถยนต์เที่ยวกันนะฮะกับรถยนต์ Nissan Terra ใหม่นะครับมาขับในเส้นทางที่ท้าทายมากๆขึ้นเขามุดถ้ำมันได้เค้นสมรรถนะของรถออกมานะครับ Nissan Terra ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่นะครับเป็นทวินเทอร์โบเป็นแบบเทอร์โบแปรผันด้วย ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด สเปคนี่จัดเต็มจริงๆนะครับวันนี้ได้ลองในเส้นทางท้าทายก็น่าจะได้ ดูหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะระบบกันสะเทือนนะฮะแล้วก็พละกำลังของเครื่องยนต์นะครับวันนี้นิสสันนะครับพาลูกค้า Nissan Terra มาด้วยนะครับก็มีสโลแกนในการเดินทางก็คือลุยให้สุดสนุกทั้งครอบครัวนะครับน่าสนใจครับวันนี้สนุกแน่นอนไปกันครับ I'm on top of the world, now I'm living.
ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง DriveAutoBlog ด้วยนะครับจะเห็นสัญลักษณ์นะฮะให้กดติดตามกดเปลี่ยนจากสีแดงให้เป็นสีเทานี่คือกดติดตามแล้วนะครับแล้วก็ย้ายไปกดตำแหน่งที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับกดให้มีสัญลักษณ์สั่นหยักๆอยู่ด้านข้างนะครับนี่คือการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารในเรื่องของอาการเปิดตัวรถใหม่แล้วก็รีวิวรถยนต์ที่ท่านชื่นชอบด้วยครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน
And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, cause now I'm living good. No, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music, I will ride on the beat, play my guitar, I won't stop my
Nissan Terra นะครับแล้วก็อยู่ในถ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะก็เป็นถ้ำที่กำลังได้รับความนิยมนะครับของคนที่ ขับรถท่องเที่ยวผจญภัยนะครับที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ถ้ำตัวนี้นะฮะอยู่ในความดูแลของชุมชนนะครับก็จะเข้าทีก็ต้องติดต่อทางชุมชนนะครับสำหรับถ้ำสามมิติเนี่ย ก็จะต้องมีไกด์ท้องถิ่นนำทางนะครับเป็นข้อตกลงนะฮะค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับรายได้ตรงนี้นะฮะก็จะเอาไปใช้นะครับช่วยเหลือเศรษฐกิจชุมชนที่ดูแลผืนป่าตรงนี้อยู่นะครับเพราะว่าอยู่ภายใต้ การดูแลของกรมป่าไม้นะครับแล้วก็เป็นเหมืองเก่านะฮะตอนนี้ก็มีการขอสัมปทานอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ให้ ชุมชนดูแลในเรื่องของการท่องเที่ยว มาลองขับในถ้ำแบบนี้ดีเลยนะฮะ ได้ลองดูในเรื่องของระบบกันสะเทือนของ Nissan Terra นะครับ รถสไตล์นี้นะครับตัว เอส ยู วี Body on Frame เนี่ย ตัวรถเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ อย่าง Terra ก็เป็น ดีเซล สองจุดสาม ลิตร twin turbo นะฮะ เทอร์โบ สอง ลูกนะครับ เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด ก็ แรงอยู่แล้วหายห่วงนะครับ แต่วันนี้มาลองในส่วนของออฟโรดนะครับ ก็เห็นได้ว่า ระบบการสะเทือนที่ให้มานะฮะ ด้านหน้าเป็นปีกนกคู่ สอง ชั้นนะครับ ด้านหลังเป็น ห้า ลิงก์นะฮะ five link ก็นุ่มนวลครับ ตามสไตล์รถนิสสันเลยนะฮะ ผมใช้ตัว วี แอล สี่คูณสี่ เนี่ย วี แอล โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ก็เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time นะฮะ เป็น Shift on the Fly ก็คือขับอยู่นะครับ ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็หมุนจากขับ สอง เป็นขับ สี่ ได้เลยนะครับ ก็เป็น โฟร์ High สุขสบายนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะ ชันมากๆนะครับ หรือลงชันจริงๆจะเรียกในส่วนของ Engine Brake ก็ใช้โหมด Manual ผลักออกไปนะครับ ก็ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม จนถึงนั่นแหละครับ ใช้ประมาณนี้แหละถึง เอ็ม สี่ นะฮะสำหรับใช้เกียร์ต่ำ ก็ หลายๆฟังก์ชันนะครับ ยังไม่ได้พูดถึงอันนี้พูดถึงเครื่องยนต์กับระบบกันสะเทือนถือว่าดีเลยนะฮะ แต่ฟังก์ชันที่ได้ใช้วันนี้อย่างหนึ่งก็คือเวลาอยู่ในถ้ำนะครับ บางช่วงเนี่ยแคบมากพอดีกับตัวรถเลยนะครับ เขามีกล้องรอบคันก็คือ Intelligent Around View Monitor เนี่ย เวลาเรากดสวิตช์นะครับ ภาพจะปรากฏที่กระจกมองหลังนะครับ กระจกมองหลังตัวนี้ทำงานประสานกับกล้องด้านหลังด้วยที่ฉายภาพนะครับ แทนกระจกมองหลัง ข้อดีก็คือได้มุมที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ซูมได้ไกลนะครับ ได้ระยะ เราอยู่เกียร์ D นะครับ เรากด ตัว Around View Monitor เนี่ยจะขึ้นจอซ้ายนะครับ ก็ดูมุมมองจากด้านบน Bird Eye View นะฮะ ข้อดีก็คือขับรถตรง track ไหม ผ่านไหมอุปสรรคตรงนี้นะครับ ที่มันแคบ หรือ ปากเหวพวกนี้นะครับ เราเลี้ยวพ้นไหมนะครับ เราเราต้องระวังนะฮะ เรามองด้านขวาเราได้ดูด้วยด้านซ้ายเลี้ยวพ้นไหม แล้วกดอีกทีนึงนะฮะ มีกล้องรอบคันสี่ตัวเนี่ย กล้องด้านซ้ายก็ให้ดูด้วยว่าไหลทางที่วิ่งอยู่นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ตรง track ไหมจะตกไหม ส่วนด้านขวาเรามองเห็นอยู่แล้วเนาะนะฮะ นี่คือสไตล์ออฟโรดนะครับ มีประโยชน์นะครับ บางช่วงเนี่ยแคบพอดีตัวรถเลยนะฮะสำหรับถ้ำสามมิติ โดยเฉพาะถ้ำตอนที่สาม เวลาเรามาเที่ยวเนี่ย ถ้ำเขาจะมีสามตอนนะครับ สองตอนแรกเนี่ยสั้น นะฮะ หลักไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ แต่ ระยะที่สามเนี่ย สองพันสามร้อย เมตร ก็คือ สองกิโลสามนะครับ ท้าทายนะครับ ถนนนี่แย่นะครับ ทางก็เป็นทางเหมืองเก่านะครับ เขาก็ทำเพื่อรถเหมืองนะฮะ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แล้วก็ลงไปเดินท่องเที่ยวได้อากาศเย็นนะฮะ แต่ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็มีเหลี่ยมคมอยู่นะครับ ก็ทำมาด้วยเครื่องจักร จะเห็นสายแร่นะฮะ เห็นน้ำไหล สายแร่ก็เป็น เม็ดวาวๆฝังอยู่ในผนังถ้ำนะครับมีโถงที่เป็นหินงอกหินย้อยมีน้ำตกให้ดูนะครับก็บรรยากาศดีมากๆยางตัวนี้ยางติดรถนะครับเป็น highway terrain นะฮะไปได้ครับก็ลุยได้ระดับหนึ่งนะครับที่เราต้องดูก็คือ หินเนี่ยคมมากไหมนะฮะหน้ายางนะครับก็มีชั้นผ้าใบหนาพอสมควรอยู่แล้วนะครับยาง ที่ติดมากับรถ เอส ยู วี เนี่ยแต่ที่เป็นห่วงคือแก้มยางฉะนั้นนะฮะ อาราวีมอนิเตอร์จึงมีประโยชน์มากๆนะครับอย่าไปเบียดนะฮะแก้มยางเป็นสิ่งที่ เป็นอะไรมามันปะไม่ได้ถ้าฉีกบาดพวกนี้นะครับเราจะลงไปเปลี่ยนอะไรในนี้ก็ลำบากนะครับแต่ก็เตรียมรถให้พร้อมเนี่ยรถ standard จากโรงงานขับดีๆเนี่ยมาได้นะครับแต่วันนี้เป็นครอบครัวของ Nissan Terra มาหลายคันนะครับก็ช่วยกันดูแลกันนะครับผมก็เป็นสื่อมวลชนมาสังเกตการณ์นะครับว่าลูกค้าเขานะครับทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถ Terra นะครับสไตล์นะครับในในการใช้ชีวิตนะครับเนี่ยเอามาท่องเที่ยวแบบครอบครัวนะฮะแล้วมันยัง adventure ได้ด้วยและส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ย ซื้อขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งนั้นเลยนะครับก็แสดงว่าเขามองว่า มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับถึงวันนี้วันนี้มาก็ได้ใส่แล้วต้องขับเคลื่อนสี่ล้อมาตั้งแต่ทางแห้งเลยนะครับจนมาถึงทางที่เป็นเป็นออฟโรดแล้วก็เปียกแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ยังใช้ four high อยู่นะ ไม่มีถึงกับ หนักเละจนต้องใช้ four low นะครับ ก็ work ดีครับสำหรับ Nissan Terra
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for.
Nissan Terra นะครับวันนี้ผมได้ลองยาวๆเป็นครั้งแรกเลยนะครับตัวรถขับดีมากฮะที่ประทับใจก็คงเป็นเรื่องระบบกันสะเทือนนะครับ ด้านหน้าเป็นปีกนกคู่ด้านหลังเป็น ไฟว์ link นะครับ ห้า link ก็ นุ่มนวลแม้จะอยู่บนทางออฟโรดนะครับการโยนตัวของ body เนี่ยน้อยมากๆนะครับการดูดซับแรงสะเทือนนี่ก็คือแบบเนียนกริบเลยนะครับวิ่งบนทางออฟโรดปกติเป็นยังไงครับโอ้หัวสั่นหัวคลอนนะครับ Nissan Terra ทำได้ดีมากนะครับทำได้ดีมากนะฮะวันนี้ก็ได้ใช้สมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับตอนที่ปีนป่ายนะครับแรงบิดมหาศาลนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรมาที่รอบต่ำนะครับเวลาอยู่บนทางชันนี่เห็นเลยนะครับไต่ขึ้นไปเนียนๆนะฮะตัวรถมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยก็ไม่ต้องกลัวรถ เอส ยู วี คันใหญ่ๆเกียร์ออโต้สมัยนี้ขับง่ายนะฮะการที่เกียร์มีถึงเจ็ดเกียร์นะครับทำให้การเดินทางเนี่ยสนุกนะฮะเวลาที่อยากจะใช้ความเร็วในการเดินทางนะครับหรือในเรื่องความปลอดภัยตอนที่ลงเขานะครับเราต้องใช้เกียร์ต่ำนะฮะแต่การที่มีเจ็ดเกียร์นะครับเกียร์ต่ำก็มีเยอะด้วยนะครับเพราะว่าอัตราทด เกียร์เนี่ยที่ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยอยู่ที่เกียร์ห้านะครับหก เจ็ด เป็น overdrive นะครับสี่ สาม สองนะครับหรือแม้แต่เกียร์หนึ่งนะครับการที่ซอยเกียร์มาให้เยอะขนาดนี้นะครับก็
เวลาขาลงนะครับก็ไม่ต้องช้ามากนะครับเลือกได้แปรผันตามสภาพการจราจรพูดอย่างนี้ดีกว่า ความแม่นยำของพวงมาลัยนะครับก็เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของ Nissan Terra นะครับในเส้นทางคดเคี้ยวนะครับพวงมาลัยแม่นยำนะฮะ control รถนี่ง่ายนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับตัวเครื่องยนต์ twin turbo นะครับของ Nissan Terra ที่ใช้ดีเซล สองจุดสาม ลิตรนะครับเทอร์โบคู่ของเขานะฮะเป็น วี จี เอส ก็คือเป็นเทอร์โบแปรผันด้วยนะครับฉะนั้นจะเห็นเลยว่าแรงตามเท้านะครับทุกย่านความเร็วนะครับไม่มี turbo lag เลยนะครับแทบจะไม่มีรอเลยนะครับระบบความปลอดภัยที่ล้ำหน้าที่เรียกว่า Advanced Active Safety นะครับ Nissan Terra ก็ได้มาเต็มๆเลยนะครับอย่างเช่นระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางนะครับก็ถ้ารถเบนออกจากช่องทางเดินรถนะครับจะมีสัญญาณร้องเตือนนะครับตัวนี้ก็มีประโยชน์นะฮะระบบเตือนจุดอับสายตานะครับมีรถแซงซ้ายแซงขวาขึ้นมาแล้วก็เรากำลังจะเปลี่ยนเลนนี่ก็จะมีร้องเตือนเหมือนกันระบบพวกนี้ทำงานตลอดเวลานะครับแล้วก็ระบบเนี่ยแม่นยำมากๆนะครับแม้ว่าเดินทางในบางช่วงนะครับเส้นแบ่งเลนนะฮะทั้งเส้นไหลทางแล้วก็เส้นแบ่งเลนจราจรเนี่ย จะไม่ชัดเจนนะครับจะจางหน่อยนะครับถ้าเทียบกับรถหลายๆแบรนด์นะครับ เซ็นเซอร์แล้วก็กล้องที่ทำหน้าที่จับเส้นพวกนี้ของ Nissan Terra นะครับทำงานได้แม่นยำนะฮะแล้วก็จับได้แม้แต่เส้นที่แบบจางๆในขณะที่ลองมาหลายค่ายนะครับ Nissan Terra นี่ถือว่าผ่านในเรื่องพวกนี้นะครับยังมีระบบอีกมากมายนะครับที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ เป็นอาจจะเรียกว่า item ลับก็ได้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราเอามาจัดเต็มนะครับแต่วันนี้นะฮะได้เดินทางกับ Nissan Terra ก็เป็นรถครอบครัวอีกคันหนึ่งนะครับที่น่าลงทุนนะครับเล่นได้นะครับสมรรถนะดีนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่ให้มาเนี่ยไม่เกินเลยจากความเป็นจริงนะครับระบบกันสะเทือนนะครับจัดได้ว่าเป็นแถวหน้าของ เอส ยู วี เมืองไทยได้เลยนะครับตอนนี้นะฮะที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับท่านยังไม่ต้องเชื่อนะฮะไปลองขับเองก่อนนะครับแล้วก็ถ้าสนใจนะครับรถแบบนี้ไปกันทั้งครอบครัวร้องนั่งทั้งข้างหน้าข้างหลังหรือมี ในบ้านมี หกเจ็ด คนก็นั่งเบาะแถวสามด้วยนะครับขอเขาลองขับยาวๆนะฮะขอลองวิ่งบนทางดินบ้าง เพราะว่าวันหนึ่งนะครับเราซื้อรถพวกนี้ไปนะครับถึงเวลามันจะได้ใช้นะครับวิ่งในทางฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับมีประโยชน์มากๆและหวังว่าการเดินทางในทริปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับทุกท่านที่รับชมไม่มากก็น้อยขอบคุณครับ
I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh.